อ่ะสวัสดีนะครับนักเรียนป สี่ นะครับ วันนี้นะครับนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะครับไปหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับอ่ามีทั้งหมด สอง ข้อใหญ่นะครับ วันนี้ครูแบงค์จะยกตัวอย่างให้ดูสัก หนึ่ง ข้อนะครับสัก หนึ่ง ข้อนะครับอ่า คราวนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะครับไปหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับข้อ หนึ่ง ใหญ่นะครับเขา เขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมครับที่มันอยู่ในวงกลมนะครับอ่าครูแบงค์ก็เขียนให้แล้วนะครับอ่าวงกลมอาจจะดูยากเนาะอ่าครูแบงค์ก็เขียนให้แล้วนะครับ ก็ลอกตามในวงกลมมาเลยนะครับ ก็คือ หกร้อยสามสิบ คูณกับ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับ ข้อแรกใช่ไหมครับ ประโยคสัญลักษณ์นักเรียนก็เขียนไปครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ สองพันเก้าร้อยสิบห้า คูณกับ แปดสิบห้า นะครับ นักเรียนก็ลอกลงแบบฝึกหัดของตนเองเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ เก้าสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ลอกลงเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ สี่พัน แปดสิบเอ็ด คูณกับ สามสิบสี่ นะครับ อ่า นี่คือประโยคสัญลักษณ์ทั้งหมด สี่ ข้อนะครับสำหรับข้อหนึ่งใหญ่นะครับ แต่วันนี้ครูแบงค์จะพามาหานะครับ จะพามาหาคำตอบ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ คือข้อหนึ่งนะครับ อ่า ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนี้เราไปหาคำตอบในเศษกระดาษเนาะ แล้วเราค่อยมาตอบนะครับ ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่นะครับ นักเรียนนะครับไปทำเองนะครับ อ่า ไปตั้งคูณใส่กระดาษนะครับ แล้วก็ตอบนะครับ ตอบเสร็จถ่ายรูปส่งนะให้ครูแบงค์ด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง หกร้อยสามสิบ คูณกับ เจ็ดสิบสอง นะครับ คูณยังไงนะครับ อ่า ครูแบงค์ขอเปิดกระดาษขึ้นมาก่อนนะครับ หกร้อย สามสิบ นะครับ คูณ เจ็ดสิบสอง อ่า เวลาตั้งคูณตั้งนี้นะครับ ขออภัยนะถ้าเกิดเขียนไม่สวยนะครับ เพราะว่าใช้เมาส์เขียนเนาะ อ่ะ ต่อมา สองคูณศูนย์นะครับ ได้ศูนย์นะครับ สองคูณสาม เห็นไหมครับ นักเรียนได้เท่าไหร่ครับ ได้หก อ่า ได้หก สองคูณหกครับ สองคูณหกได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง อ่า เลขตัวแรกเห็นไหมครับ ได้แล้ว หนึ่ง สอง หก ศูนย์ ต่อไปครับ เอาเจ็ดไปคูณครับ เวลานักเรียนเอาเจ็ดไปคูณใช่ไหมครับ ต้องใส่ให้ตรงเลขเจ็ดใช่ไหมครับ อ่า หรือว่าตรงหลักสิบใช่ไหมครับ เพราะเราเอาเอาหลักสิบไปคูณนะครับ เจ็ดคูณศูนย์ ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ เจ็ดคูณสามเห็นไหมครับ เจ็ดคูณสามได้แล้วครับ ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทด สอง ตรงนี้ครับ ทดตัวต่อไปนะครับ ต่อไปครับ เจ็ด หก เท่าไหร่ครับ เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่สอง บวกสอง เป็น สี่สิบสี่ อ่า นักเรียนก็ใส่ไปครับ สี่สิบสี่ เห็นไหมครับ แล้วก็บวกครับ ตัวนี้ไม่มีก็ดึงลงมาเลยครับ อ่า ครูแบงก์ก็ขอเปลี่ยนสีแดงก่อน ไม่มีก็ดึงลงมาเป็นศูนย์ เห็นไหมครับ ตรงนี้ศูนย์บวกกับหกก็ได้หก ใช่ไหมครับ ตรงนี้สองบวกกับหนึ่งก็ได้สามใช่ไหมครับ สี่บวกกับหนึ่งครับ ก็ได้ห้าใช่ไหมครับ อ่า สี่ตัวนี้ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาครับ ใส่คอมมาไปด้วยครับ นับ หนึ่ง สอง สาม ก็ใส่คอมมาด้วยครับ ข้อนี้ก็ตอบครับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ นะครับ นักเรียนก็นำไปตอบนะครับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ สี่หมื่นห้าพัน ใส่คอมมาด้วย แล้วก็สามร้อยหกสิบอ่าครูแบงค์ดูก่อน อ่าถูกต้องนะครับ ครูแบงค์ทำให้ดูแค่ข้อหนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่สองข้อที่สามนักเรียนต้องไปตั้งคูณเอาเองแล้วนะครับ อ่าไปตั้งนักเรียนไปตั้งคูณเอาเองเนาะ ข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูข้อสองใหญ่นะครับ อ่าข้อสองใหญ่นี้ครูแบงค์ขอเขียนโจทย์ย่อมานะครับ ข้อสองใหญ่ก็คือเขาให้เปรียบเทียบนะครับ โดยเติมเครื่องหมายนี่ครับ เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า เห็นปากไหมครับ เนี่ยปากเนี่ยปากมันมันใหญ่กว่าครับ ดูจากทางซ้ายนะครับเป็นหลัก อ่าปากมันใหญ่กว่าเขาเรียกว่ามากกว่า อันนี้ปากมันเล็กกว่านะครับเขาเรียกว่าน้อยกว่า เห็นไหมครับ หรือเครื่องหมายนี่ครับ ขีดสองเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าเท่ากับ ใช่ไหมครับ เท่ากับ อ่า เครื่องหมายเท่ากับ คราวนี้เรามาดูครับ ก่อนที่นักเรียนจะเติมเครื่องหมายมากกว่า หรือว่าน้อยกว่าใช่ไหมครับ หรือว่าเท่ากับลงไปเนี่ย นักเรียนต้องดูก่อนว่า ฝั่งทางเนี้ยที่เรายังไม่ได้คูณเนี่ยคำตอบมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพื่อมาเปรียบเทียบกับฝั่งทางนี้ใช่ไหมครับ อ่า ของของนักเรียนจะเป็นวงกลมเนาะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับ สามสิบเจ็ด คูณกับ สี่ร้อย มันมากกว่าน้อยกว่าหรือหรือเท่ากับ หมื่นสองพัน นะครับ อ่า นักเรียนก็ไปคิดครับ สามสิบเจ็ด คูณกับ สี่ร้อย ใช่ไหมครับ ครูแบงค์ขอตั้งไปเอา สี่ร้อย ตั้งนะ สี่ร้อย คูณกับ สามสิบเจ็ด อ่า คูณกับ สามสิบเจ็ด ใครจะคูณอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ใครจะคูณอย่างนี้ก็ได้ แต่ครูแบงค์ขอคูณเร็วก็แล้วกัน อ่า คูณเร็วก็เติมศูนย์ให้มันเลยนะครับ ก็เป็น สามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ คูณกับสี่เนาะ อ่า คูณกับสี่ สี่ร้อยนั่นแหละ แต่ครูแบงค์ขอเติมศูนย์ให้มันตรงนี้เลยนะครับ คูณเร็วไปเลยนะครับ โอเคไหมครับ การคูณด้วยศูนย์ก็คือเติมศูนย์ไปได้เลยนะครับ สมมุติมีศูนย์ด้านหลังใช่ไหมครับ นักเรียนก็เติมไปได้เลยนะครับ ครูแบงค์คูณเร็วนะครับ อ่ะ เจ็ดสี่อะไรครับ ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสองใช่ไหมครับ อ่า ทดสอง ต่อไปสี่ สาม สิบสอง สิบสองบวก สิบสองบวกสองก็เป็นเท่าไหร่ครับ สิบสี่ ใช่ไหมครับ อ่า นับคอมมาใส่ครับ ได้หมื่น หมื่นสี่ หมื่นสี่พันแปดร้อย หมื่นสี่พันเนี่ยมากกว่ามากหรือน้อยกว่า หมื่นสองพัน ครับ อ่า มากกว่าก็เติมเครื่องหมายนี้ใช่ไหมครับ เครื่องหมายมากกว่าลงไป ใช่ไหมครับ คราวนี้เราไปดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง อ่า ข้อที่สองนะครับ สามร้อยห้าสิบ คูณกับ ยี่สิบห้า เท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไหม หรือว่ามากกว่าน้อยกว่านะครับ ครูแบงค์ก็ไปตั้งคูณนะครับ สามร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบห้า มันจะได้ แปดพันเจ็ดร้อย ไหมครับ ขอดูโจทย์ก่อน เมื่อกี้นี้ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ คูณกับ ยี่สิบห้า อ่า นักเรียนก็ตั้งเลยครับ สามร้อยห้าสิบ คูณกับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ อ่า เด็กๆก็ตั้งเลยครับ อ่าห้า ห้าคูณศูนย์ใช่ไหมครับก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับอ่าห้าคูณห้า ห้าคูณห้าก็ได้ยี่สิบห้าใช่ไหมครับใส่ห้าทดสองใช่ไหมครับทดสองหลักต่อไปใช่ไหมครับ ต่อไปห้าคูณสาม สิบห้าใช่ไหมครับบวกสอง เป็นสิบเจ็ดใช่ไหมครับต่อไปสองคูณศูนย์ครับได้ศูนย์ครับ อ่าสองคูณศูนย์ได้ศูนย์นี่เลขศูนย์นะครับต่อมาสองคูณห้าได้สิบครับใส่ศูนย์ทด หนึ่งทดหนึ่งอันนี้ตัวทดอันเก่านะไม่เอาทดหนึ่ง ต่อไปสองคูณสามครับได้หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับเป็นเจ็ด อ่าทีนี้ก็จับบวกกันครับ ไม่มีก็ดึงลงมาครับเป็นศูนย์ เป็นห้าใช่ไหมครับห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าใช่ไหมครับเจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดใช่ไหมครับหนึ่งบวกกับเจ็ดก็ได้แปดนะครับอ่าแล้วก็เติมคอมมาให้มันด้วยครับสามตำแหน่งนะครับ นับจากด้านหลังสามตำแหน่งเห็นไหมครับตอบ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับคราวนี้นักเรียนก็ไปดูครับว่ามันถูกไหม อ้าว แปดพัน ฝั่งนี้ก็ได้ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฝั่งนี้ก็ได้ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงว่าใส่เครื่องหมายเลยดีครับมันเท่ากัน อ่าเครื่องหมายเท่ากับนักเรียนก็ใส่ลงไปครับเท่ากับ อ่า อ่าเครื่องหมายเท่ากับอย่างนี้เห็นไหมครับมันเท่ากันต่อไปนะครับเราไปต่อข้อที่สามเลยนะครับข้อที่สามอ่าครูแบงค์ทำให้ดูแค่สามข้อพอเนาะอ่าข้อที่สามก็คือยี่สิบแปดคูณกับสองร้อยสิบเจ็ดเนี่ย มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ หกพันห้าร้อยสิบ ไหมครับอ่านักเรียนก็ไปตั้งคูณครับยี่สิบแปดคูณกับสองร้อยสิบเจ็ดนะครับ อ่ะตั้งเป็นสองร้อยสิบเจ็ด คูณด้วยยี่ ยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปด แปดเจ็ดได้เท่าไหร่ครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดห้าสิบหกใส่หกทดห้าอ่าทดห้า ต่อไปแปดหนึ่งเป็นแปดบวกห้าก็เป็นสิบสามใช่ไหมครับใส่สามทด หนึ่งใช่ไหมครับแปดสองสิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดเห็นไหมครับอันนี้ตัวทดอันเก่าก็ค่าทิ้งไปอ่าค่าทิ้งไปต่อไป เราเอาสองไปคูณมันอยู่ในหลักสิบใช่ไหมครับก็ต้องตั้งให้ตรงสองนะครับสองคูณเจ็ดได้อะไรครับสิบสี่ก็ต้องตั้งใส่ตรงนี้ครับสิบสี่เห็นไหมครับใส่สี่ทด หนึ่งอ่าทดไว้ตรงนี้ก็ได้ทดหนึ่งต่อไปสอง หนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับสองบวกหนึ่งก็เป็นสามที่เราทดไว้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนต่อไปสอง สองก็เป็นเท่าไหร่ครับสี่ อ่าทีนี้ก็จับบวกกันครับ หกอ่านี่ไม่มีก็ดึงลงมาครับหกไม่ได้บวกใครต่อไปสี่บวกกับสามก็ได้เจ็ดใช่ไหมครับอ่า เจ็ดบวกกับสามเป็นเท่าไหร่ครับสิบใส่ศูนย์ทด หนึ่งใช่ไหมครับทดหนึ่ง สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สี่บวกหนึ่งเป็นห้าใช่ไหมครับบวกอีกหนึ่งก็เป็น หกนะครับข้อนี้ใส่คอมมานะครับอ่าตอบ หกพัน เจ็ดสิบหกอ่าเราไปดูคำตอบนะครับว่าเป็นยังไงครับ หกพันเจ็ดสิบหก อันนี้ หกพันห้าร้อย อ่าแสดงว่ามันเป็นไงครับ หกพันเจ็ดสิบ กับ หกพันห้าร้อย ไหนมากกว่ากันครับ อันนี้น้อยกว่าเนาะอ่า หกพัน เดี๋ยวดูคำตอบก่อน หกพัน หกพันเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก เนี่ยครับ น้อยกว่า หกพันห้าร้อย เห็นไหมครับเครื่องหมายน้อยกว่าเป็นอย่างนี้ครับปากน้อยกว่านะครับ อ่ะทีนี้นะครับข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกนะครับนักเรียนไปคูณก่อนนะครับเนี่ยเอาไปคูณแล้วถึงมาเปรียบเทียบนะครับข้อที่ห้าก็คือนักเรียนก็เอาไปคูณครับแล้วก็มาเปรียบเทียบข้อที่หกเหมือนกันครับนักเรียนนำไปคูณแล้วก็เปรียบเทียบนะครับอ่าหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปนะครับส่งครูแบงค์นะครับในแบบฝึกหัดที่หน้าห้าสิบเอ็ดนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมข้อด้านบนด้วยนะครับอ่าข้อด้านบนเนี่ยครูแบงค์เขียนประโยคสัญลักษณ์ไว้แล้วนะครับ นักเรียนไปคูณก่อนนะครับอ่าไปตั้งคูณเหมือนที่ครูแบงค์พาทำนะครับเอาตั้งแล้วก็คูณปกตินะครับ ครูแบงค์ก็ฝากงานไว้นะครับหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะครับมีสองข้อใหญ่นะครับก็คือข้อหนึ่งใหญ่มีทั้งหมดสี่ข้อนะครับนักเรียนหาคำตอบให้ด้วยซึ่งครูแบงค์พาทำแล้วหนึ่งข้อนะครับต่อไปนะครับข้อสองใหญ่นะครับ ข้อสองใหญ่นี้เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนะครับนี่คือเครื่องหมายมากกว่าเห็นไหมครับดูจากปากทางซ้ายครับมันใหญ่กว่ามันกินเยอะกว่ามันมากกว่า อันนี้ครับดูจากปากทางซ้ายไหมครับมันน้อยกว่าปากมันเล็กครับมันกินน้อยอ่ามันเล็ก แล้วหรือเครื่องหมายเท่ากับนะครับอ่าเติมให้ถูกต้องนะครับครูแบงค์พาทำไปแล้วสามข้อจากทั้งหมดหกข้อนะครับ อ่ะฝากภาระงานนะครับหน้าห้าสิบเอ็ดนะนักเรียนอย่าลืมทำนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูแบงค์ด้วยนะครับอ่าครูแบงค์ก็มีเรื่องฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะในคาบนี้นะครับอ่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับป สี่นะครับสวัสดีครับ